ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องนิ้วโป้งกันด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าจะ อยู่ในใจเจ้าของเว็บไซต์หลาย ๆ คนเลยค่ะ หรือว่าคนที่ทำงานด้านดิจิทัลเนาะคือเราจะแน่ใจได้ยังไงว่า Google Search เนี่ยเขามองเห็นแล้วก็เข้าใจเนื้อหาในเว็บของเราจริง ๆ เราจะมาคุยกันแบบเน้น ๆ เลยโดยอิงจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเลยนะคะ ก็คือเอกสารของ Google Search Central เองเลย มาดูกันค่ะว่า Google มีกระบวนการรวบรวมข้อมูลหรือ crawl ยังไง จัดทำดัชนี Index ยังไง แล้วก็ รับมือกับเทคนิคต่างๆ บนเว็บ โดยเฉพาะเรื่องที่ดูซับซ้อนนิดนึงอย่าง JavaScript เนี่ยค่ะ เขาจัดการยังไงบ้าง ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็ครอบคลุมหลายเรื่องสำคัญจาก Google เลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยอย่างไฟล์ robots.txt การใช้ meta tag การจัดการเมื่อหน้าเว็บมีการย้ายที่หรือ redirects ประเภทไฟล์ที่ Google เข้าใจได้ ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่าง Mobile-first Indexing หรือการที่ Google ให้ความสำคัญกับเวอร์ชันมือถือก่อน แล้วก็แน่นอนเรื่องของ JavaScriptSEO เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ที่เอาไปใช้ได้ หรืออย่างน้อยก็เข้าใจภาพรวมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเว็บของเราในสายตา Google นะคะ เอาล่ะ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ งั้นเริ่มจากด่านแรกเลยไหมคะ การบอก Google ว่าจะให้เข้ามาดูส่วนไหนของเว็บเราได้บ้าง หรือไม่ควรเข้ามาส่วนไหน เรื่องของ robots.txt นี่มันทำงานยังไงกันแน่คะ เหมือนเป็นยามหน้าประตูบ้านหรือเปล่า
ครับเปรียบเทียบได้ดีเลยครับ robots.txt ก็เหมือนป้ายบอกทางหน้าบ้านเรานะครับ ต้องวางไว้ที่หน้าสุดของเว็บเลยนะครับ root directory ชื่อไฟล์ต้องเป๊ะๆเลย robots.txt แล้วก็ต้องเป็นไฟล์ text ธรรมดา เข้ารหัสแบบ UTF-8 ครับ กฎหลักๆก็คือบอกว่า user agent หรือ bot ตัวไหน อย่าง Google Bot Bing Bot หรือจะใช้สำหรับทุกตัวเลยก็ได้ ว่าเราอยากจะ allow คืออนุญาต หรือ disallow ไม่อนุญาต ให้เข้าถึง path หรือ directory ไหนในเว็บเรา เช่น เราอาจจะไม่อยากให้ Google เข้ามาเก็บข้อมูลใน โฟลเดอร์รูปภาพชั่วคราว หรือว่าหน้าแอดมินอะไรแบบนี้ครับ แต่มีจุดสำคัญที่ต้องเข้าใจนะครับ คือป้าย robots.txt เนี่ย มันเป็นแค่คำขอนะครับ ไม่ใช่กำแพง
อ๋อ หมายความว่าถึงเราจะเขียน disallow ไว้ แต่ก็ไม่ได้การันตี100%ว่า Google จะไม่เข้ามาเลย หรือไม่เห็นหน้านั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถ้า Google ไปเจอลิงก์มาอย่างหน้าที่เรา disallow ไว้นะครับ จากเว็บอื่น ๆ หรือจากที่อื่นเนี่ย เขาก็อาจจะยังรู้ว่ามีหน้านี้อยู่ แล้วก็อาจจะเอา URL ไปแสดงในผลการค้นหาได้อยู่ครับ แม้ว่าอาจจะไม่มีคำอธิบายเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าไปอ่านเนื้อหา robots.txt เป็นการบอกว่ากรุณาอย่าเข้ามา crawl หรืออ่านข้อมูลในหน้านี้ แต่ไม่ใช่คำสั่งห้าม index หรือห้ามแสดงผลแบบเด็ดขาดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนบอกว่าห้ามเข้าห้องนี้นะ แต่ถ้ามีคนตะโกนบอกจากนอกบ้านว่า ห้องนี้มีของดีนะ Google เขาก็อาจจะยังจดไว้ว่ามีห้องนี้อยู่ แล้วถ้าเราอยากจะสั่งแบบเด็ดขาดเลยล่ะค่ะว่า หน้านี้ห้ามแสดงในผลการค้นหาเด็ดขาดต้องทำยังไงคะ
อันนั้นคือบทบาทของ Meta Tags ครับ โดยเฉพาะตัว robots meta tag ที่เราใส่ไว้ในส่วน head ของหน้า HTML นะครับ หรืออีกตัวคือ X robots tag อันนี้จะส่งมาพร้อมกับ HTTP header ใช้สำหรับไฟล์ที่ไม่ใช่ HTML อย่างเช่นไฟล์ PDF หรือรูปภาพ คำสั่งสำคัญที่สุดเลยคือ Noindex ครับ อันนี้แหละครับคือคำสั่งตรงๆบอก Google เลยว่า หน้านี้ไม่ต้องเอาไปใส่ในดัชนี ไม่ต้องแสดงในผลการค้นหา ชัดเจนแล้วก็ได้ผลแน่นอนกว่า robots.txt เยอะเลยครับ
นอกเหนือจาก Noindex แล้ว มีคำสั่งอื่นใน Robots Meta Tags ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีอีกหลายตัวเลยครับที่ใช้ควบคุมการแสดงผลได้ อย่างเช่น no follow อันนี้จะบอกว่าไม่ต้องตามลิงก์ที่อยู่ในหน้านี้ต่อไป ก็มีประโยชน์นะครับในกรณีที่เราลิงก์ไปเว็บที่ไม่แน่ใจคุณภาพ หรือว่า no snippet คือไม่ให้แสดงตัวอย่างเนื้อหาหรือ snippet นะครับ หรือตัวอย่างวิดีโอในผลการค้นหาเลย หรือถ้าอยากให้แสดง snippet แต่จำกัดความยาวก็มี max snippet ครับ หรือจะควบคุมขนาดรูปตัวอย่างด้วย max image preview ก็ได้ มีอีกอันที่น่าสนใจคือ unavailable after อันนี้ใช้กำหนดวันหมดอายุของเนื้อหาได้เลยครับ บอก Google ว่าหลังจากวันเวลานี้แล้ว ไม่ต้องแสดงหน้านี้ในผลการค้นหาแล้ว มีประโยชน์กับพวกประกาศงานหรือโปรโมชั่นที่มีเวลากำหนดนะครับ
โอ้โห มีตัวเลือกให้ปรับแต่งเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเกิดเราใส่คำสั่งที่มันขัดแย้งกันเองล่ะคะ เช่น ใส่ทั้ง no snippet คือห้ามแสดงตัวอย่างเลย กับ max snippet 100 ที่บอกว่าให้แสดงไม่เกิน 100 ตัวอักษร Google เขาจะเชื่ออันไหนคะ
ครับ Google เขาจะเลือกใช้กฎที่เข้มงวดที่สุดเสมอครับ
อ๋อ เข้มงวดสุด
ใช่ครับ ในกรณีนี้ no snippet มันเข้มงวดกว่า คือห้ามแสดงเลย Google ก็จะทำตาม no snippet ครับ อีกอย่างที่เอกสาร Google เขาแนะนำไว้นะครับคือ ถ้าเราต้องการแค่ไม่ให้บางส่วนของหน้าเว็บ ถูกเอาไปแสดงเป็น snippet ก็สามารถใช้ attribute ชื่อ data no snippet ไปครอบส่วนนั้นๆใน HTML ได้เลย เช่น ไม่อยากให้ส่วนที่เป็นเมนู หรือส่วนท้ายเว็บไปโผล่ใน snippet ก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ
โอเคค่ะ เคลียร์เรื่องการควบคุมการเข้าถึงและการแสดงผลแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องเนื้อหาบ้าง นอกจากหน้าเว็บ HTML ทั่วไปแล้ว Google เขาเข้าใจไฟล์ประเภทอื่นบนเว็บเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ พวกไฟล์ PDF หรือเอกสารต่างๆ ล่ะคะ
Google นี่ฉลาดพอตัวเลยครับ เขาสามารถจัดทำดัชนีไฟล์ได้หลายประเภทมากเลย นอกจาก HTML แล้วก็มีพวกไฟล์เอกสารยอดนิยมอย่าง PDF ไฟล์ Microsoft Office ทั้ง Word Excel PowerPoint ไฟล์ OpenOffice ก็ได้ครับ ไฟล์ข้อความธรรมดา text หรือแม้กระทั่ง source code บางภาษาด้วยครับ รูปภาพอย่าง JPEG PNG GIF SVG หรือวิดีโอพวก MP4 AVI และอื่นๆ เขาก็จัดทำดัชนีได้เหมือนกันครับ ทำให้เราสามารถค้นหาไฟล์พวกนี้ได้โดยตรงผ่าน Google Search เลย อาจจะใช้ Operator File Type ช่วยค้นหา เช่น รายงานประจำปี file type pdf แบบนี้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ แสดงว่าข้อมูลในไฟล์เหล่านี้ก็มีโอกาสถูกค้นเจอได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาถึงสถานการณ์ที่พบบ่อยมากๆเลย คือการย้ายหน้าเว็บหรือเปลี่ยน URL ค่ะ ไม่ว่าจะย้ายบ้านใหม่ไปโดเมนใหม่ หรือแค่ปรับโครงสร้าง URL ภายในเว็บเดิม เราจะบอก Google ให้ตามไปที่ใหม่ได้ยังไงให้ถูกต้องที่สุดค่ะ เรื่อง Redirect นี่สำคัญแค่ไหน
สำคัญมาก ๆ เลยครับ การทำ redirect หรือการเปลี่ยนเส้นทางเนี่ย เปรียบเหมือนเราทำใบแจ้งย้ายที่อยู่ให้ Google รู้ครับ ถ้าทำไม่ถูกเนี่ย Google อาจจะงง หาหน้าใหม่ไม่เจอ หรือคิดว่าหน้าเก่ากับหน้าใหม่เป็นคนละหน้ากันไปเลยทำให้คะแนนหรือ ranking ที่เคยมีอาจจะหายไปได้ครับ ความแตกต่างหลัก ๆ ที่ต้องรู้เลยคือระหว่าง permanent redirect หรือการย้ายถาวร กับ temporary redirect การย้ายชั่วคราวครับ
มันต่างกันยังไงเหรอคะ ระหว่างย้ายถาวรกับชั่วคราวในสายตา Google
ต่างกันที่สัญญาณที่ส่งไปครับ ถ้าเราใช้รหัสสถานะ HTTP แบบ 301 หรือ 308 นะครับ อันนี้คือ permanent redirect มันเป็นสัญญาณที่แรงและก็ชัดเจน บอก Google ว่า หน้านี้ย้ายไปอยู่ที่ URL ใหม่นี้แบบถาวรแล้วนะ เอาคะแนน เอาความน่าเชื่อถือเดิมตามไปด้วยเลย Google ก็จะค่อยๆ ถ่ายโอนค่าต่างๆ ไปยัง URL ใหม่ แล้วก็จะถือว่า URL ใหม่เนี่ยคือหน้าหลักตัวจริง หรือที่เรียกว่า CanonicalURL ครับ แต่ถ้าเราใช้รหัส 302 303 หรือ 307 อันนี้เป็น temporary redirect
อ่าฮะ
มันคือสัญญาณที่อ่อนกว่าครับ เหมือนบอกว่า ตอนนี้ขอส่งไปที่ URL นี้ชั่วคราวก่อนนะ แต่หน้าเดิมเนี่ยยังสำคัญอยู่ เดี๋ยวอาจจะกลับมาใช้ Google ก็จะยังคงพิจารณา URL เดิมเป็นหลักอยู่ แล้วก็อาจจะไม่ถ่ายโอนคะแนนไปให้ URL ชั่วคราวเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นถ้าเราย้ายหน้าแบบถาวรจริง ๆ ก็ควรใช้ 301 หรือ 308 เท่านั้นเนาะ แล้ววิธีทำ Redirect ที่ Google แนะนำที่สุดคือแบบไหนคะ เห็นมีพูดถึงการตั้งค่าบนเซิร์ฟเวอร์
ใช่ครับ วิธีที่ Google แนะนำและน่าเชื่อถือที่สุดเลยก็คือการตั้งค่าที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือ Server Side Redirect นะครับ เพราะมันทำงานได้เร็ว แล้วก็ชัดเจนที่สุดสำหรับ Search Engine ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไฟล์ config ของเว็บเซิร์ฟเวอร์อย่าง Apache ใช้ .htaccess หรือจะเป็น Nginx ใช้ return หรือ rewrite ก็ตามครับ ส่วนวิธีอื่นอย่างการใช้ meta refresh ใน HTML อันนี้ถ้าตั้ง delay เป็น0ก็จะคล้ายๆถาวร ถ้ามี delay ก็จะเป็นชั่วคราว หรือการใช้ JavaScript สั่งเปลี่ยนหน้า window.location เนี่ย Google ก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่ถือเป็นทางเลือกสำรอง เพราะถ้าเกิดการแสดงผล JS มีปัญหาหรือมันช้าเกินไป Google อาจจะไม่เห็น redirect นั้นเลยก็ได้ครับ ส่วนที่เรียกว่า Crypto Redirects ที่แค่แปะลิงก์ไว้หน้าเก่าเฉยๆ อันนี้ไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ ดูไม่น่าเชื่อถือเลย
ค่ะ แล้วเรื่อง Mobile First Indexing ล่ะคะ ได้ยินคำนี้บ่อยมากเลย มันหมายความว่ายังไง แล้วเราต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
ครับ Mobile First Indexing เนี่ยถ้าแปลตรงๆ ก็คือการจัดทำดัชนีโดยเน้นมือถือก่อน
เน้นมือถือก่อน
ครับ ใช่ครับ หมายความว่าเวลา Google เขาจะประเมินหรือจะจัดอันดับเว็บเราเนี่ย เขาจะดูที่เวอร์ชันมือถือของเว็บเราเป็นหลักเลย ไม่ใช่เวอร์ชันเดสก์ท็อปแบบเดิมแล้วครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เราต้องใส่ใจมาก ๆ เลยคือเรื่องความเท่าเทียมกันของเนื้อหา
ความเท่าเทียมกันของเนื้อหาหรอคะ หมายถึงเนื้อหาบนมือถือกับเดสก์ท็อปต้องเหมือนกันเป๊ะๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ โดยหลักการคืออย่างนั้นเลยครับ คือเนื้อหาหลักๆ พวกข้อความ รูปภาพ วิดีโอ ลิงก์ต่างๆ รวมถึงพวกstructured data หรือว่า meta tags ที่แสดงผลบนมือถือเนี่ย ควรจะต้องเหมือนกัน หรือว่าเทียบเท่ากับบนเดสก์ท็อปเลยครับ ถ้าเวอร์ชันมือถือมีเนื้อหาน้อยกว่า ขาดรายละเอียดสำคัญไป หรือมีรูปภาพวิดีโอคุณภาพต่ำกว่าเนี่ย Google ก็จะใช้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นั้นแหละครับ ในการจัดอันดับ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียกับเราได้ ทางออกที่ดีที่สุดเลยก็คือการใช้ responsive design ครับ ที่หน้าเว็บเดียวมันปรับการแสดงผลให้เหมาะกับทุกขนาดหน้าจอได้เอง แต่ถ้าจำเป็นจริง ๆ ต้องใช้ URL แยกสำหรับมือถือ เช่น m.domain.com อะไรแบบนี้ ก็ต้องตั้งค่า rel canonical จากหน้ามือถือ ชี้ไปหน้า desktop แล้วก็ rel alternate จากหน้า desktop ชี้กลับมาหน้ามือถือให้ถูกต้องด้วยครับ เพื่อบอก Google ว่า 2 เวอร์ชันนี้มันคือหน้าเดียวกันนะ
มีข้อผิดพลาดอะไรที่พบบ่อยๆ เกี่ยวกับ Mobile First Indexing ที่เราควรระวังไหมคะ
หรือมีปัญหาการโหลดเนื้อหาแบบ lazy loading บนมือถือ ที่ทำให้ Google มองไม่เห็นเนื้อหาบางส่วนที่ต้องรอ user scroll ก่อน บล็อกไฟล์ CSS หรือ JavaScript ที่จำเป็นสำหรับการแสดงผลบนมือถือไป หรือใช้รูปภาพวิดีโอความระดับต่ำบนมือถือ หรือที่พลาดง่ายๆเลยคือ ใส่ URL ของหน้า Desktop ใน Structure Data ของหน้ามือถือครับ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ Google ได้ข้อมูลเวอร์ชันมือถือไปแบบไม่สมบูรณ์ครับผม
โอเคค่ะ ดูเหมือนเรื่อง Mobile First เนี่ยต้องใส่ใจรายละเอียดพอสมควรเลยนะคะ ทีนี้มาถึงพระเอกของเราในวันนี้ JavaScript ค่ะ เว็บสมัยใหม่ใช้ JS กันเยอะมากเลยในการสร้างเนื้อหาทำให้เว็บมีลูกเล่น แต่ก็มีเสียงบ่นเยอะเหมือนกันว่ามันทำให้ SEO ยากขึ้น Google บอกว่าเขาเข้าใจ JS ได้ แต่จริง ๆ แล้วมันราบรื่นขนาดนั้นเลยไหมคะ
ครับ Google เขาบอกว่าเขาสามารถแสดงผลหรือ render หน้าเว็บที่ใช้ JavaScript ได้นะครับ โดยใช้เบราว์เซอร์ Chromium เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งก็เป็น engine เดียวกับ Chrome นั่นแหละครับ ในกระบวนการ indexing ของเขา พูดยังไงคือ Google พยายามจะมองเห็นหน้าเว็บเหมือนที่ผู้ใช้เห็นจริง ๆ นั่นแหละครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็มีความท้าทายอยู่ครับ
ความท้าทายที่ว่านี้คืออะไรบ้างคะที่เห็นคนพูดถึงกันบ่อยๆ
ปัญหาหลักๆ เลยนะครับ คือถ้าโค้ด JavaScript ของเรามันมีข้อผิดพลาดหรือ Error นะครับ มันอาจจะทำงานไม่สมบูรณ์ แล้วก็ทำให้เนื้อหาสำคัญไม่ถูกแสดงผลออกมา หรือโครงสร้างหน้าเว็บพังไปเลยทำให้ Google ไม่สามารถอ่านแล้วก็จัดทำดัชนีเนื้อหาส่วนนั้นได้ครับ อีกปัญหาที่พบบ่อยในเว็บยุคใหม่ที่เป็น Single Page Application หรือ SPA นะครับ
ค่ะ SPA
คือเว็บที่โหลดเนื้อหาใหม่โดยไม่ต้องโหลดหน้าซ้ำทั้งหน้าเนี่ย คือปัญหา Soft 404 ครับ
Soft 404 มันคืออะไรคะ ต่างจาก 400 ปกติยังไง
044 ปกติคือเวลาเราเข้า URL ที่มันไม่มีอยู่จริง เซิร์ฟเวอร์ก็จะตอบกลับด้วยรหัสสถานะ 404 not found ชัดเจน แต่ใน SPA บางทีนะครับ พอเข้า URL ที่ไม่มีอยู่จริงเนี่ย ระบบอาจจะยังแสดงหน้าแอปหลักอยู่ ซึ่งมันตอบรหัส 200 OK แปลว่าสำเร็จ แต่แค่แสดงข้อความว่าไม่พบข้อมูลอยู่ในเนื้อหาแทน แบบนี้ Google จะสับสนได้ครับ ว่าเอ๊ะหน้านี้มันมีเนื้อหาจริง ๆ หรือมันเป็นหน้า Error กันแน่ นี่แหละครับคือ Soft 404 วิธีแก้ก็คือต้องเขียนโค้ด JS ให้แน่ใจว่าถ้าเป็นหน้า Error จริง ๆ ต้อง redirect ไปยัง URL ที่ตอบ 404 จริง ๆ หรืออย่างน้อยก็ใช้ JS เพิ่ม Noindex meta tag เข้าไปในหน้า Error นั้น เพื่อบอก Google ว่าไม่ต้อง index หน้านี้นะ
แล้วมีเทคนิคหรือข้อควรระวังอื่น ๆสำหรับ JavaScriptSEO อีกไหมคะ
มีครับ อย่างเช่นสำหรับ SPA นะครับ ควรใช้ History API เพื่อจัดการ URL ให้เป็น URL ที่สะอาดสะอาด มีความหมาย เช่น products widgets แทนที่จะใช้ URL fragment ที่มีเครื่องหมาย hash อย่าง hash products widget เพราะ Google มอง URL ที่มี hash ต่างกันเป็นหน้าเดียวกันครับ การใส่ rel equals to canonical หรือการเปลี่ยน robots meta tag ด้วย JavaScript ก็ต้องทำอย่างระมัดระวังมาก ๆ ครับ เพราะต้องแน่ใจว่า Google จะเห็นค่าที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใช่เห็นค่าเก่าใน HTML ไปก่อน แล้ว JS ค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง ซึ่งอาจทำให้เกิดผลลัพธ์ไม่คาดคิดได้ เช่นหน้าอาจจะไม่ถูก index ไปเลย เพราะ Google เห็น Noindex ตอนแรกสุดนะครับ
เหมือนต้องคิดถึงลำดับการทำงานของ Google Bot ด้วยนะคะ ว่าเขาจะเห็นอะไรก่อนหลัง
ใช่เลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องปลีกย่อยอื่น ๆ อีกครับ เช่น การใช้เทคนิค caching ไฟล์ JS ด้วย content fingerprinting คือการเปลี่ยนชื่อไฟล์เมื่อเนื้อหามันเปลี่ยน เช่น app.js เป็น app.fa3b1c.js อะไรแบบนี้ เพื่อช่วยให้ Google รู้ว่าต้องโหลดไฟล์เวอร์ชันใหม่นะ การใส่ structure data ด้วย JSON LD ผ่าน JS อย่างถูกต้อง การตรวจสอบให้แน่ใจว่าเนื้อหาใน Web Components มันแสดงผลให้ Google เห็นได้ และการจัดการ lazy loading รูปภาพหรือเนื้อหาอื่นๆให้เหมาะสม อาจจะใช้ intersection observer API เพื่อให้โหลดเมื่อใกล้จะเห็น และก็สำหรับเว็บที่ใช้ Infinite Scroll นะครับ ที่เลื่อนลงไปเรื่อยๆ เนื้อหามาเรื่อยๆ ต้องแน่ใจว่ามีกลไกให้โหลดเป็นหน้าๆผ่าน URL ที่แตกต่างกันได้ด้วย หรือ pagination นะครับ แล้วก็ใช้ History API อัปเดต URL ตามเนื้อหาที่โหลดมาด้วย
แล้ว Dynamic Rendering ล่ะคะ ที่เคยได้ยินว่าเป็นการแสดงผลหน้าเว็บแบบหนึ่งให้ Google อีกแบบหนึ่งให้คนทั่วไป อันนี้ถือว่าโกง Google ไหมคะ
ครับ Dynamic Rendering คือการที่เราเตรียมหน้าเว็บเวอร์ชัน HTML แบบนิ่ง ๆ หรือ Static HTML ไว้ให้ Search Engine Bot โดยเฉพาะเลย ส่วนผู้ใช้ทั่วไปก็จะยังคงได้รับเวอร์ชัน JavaScript ปกติไป Google บอกว่าวิธีนี้ยอมรับได้นะครับ และก็ไม่ถือว่าเป็นการปิดบังหรือ cloaking ซึ่งผิดกฎตราบใดที่เนื้อหาหลักของทั้งสองเวอร์ชันนั้นมันเหมือนกันครับ แต่มองเป็นวิธีแก้ปัญหาชั่วคราว หรือทางเลี่ยงสำหรับเว็บที่ปรับปรุงโค้ด JS ให้เป็นมิตรกับ SEO โดยตรงได้ยาก การทำให้เวอร์ชัน JS หลักสามารถ render ได้ถูกต้องสำหรับทุกคน รวมถึง Google ด้วย ยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในระยะยาวครับ
โห ฟังดูแล้วมีรายละเอียดทางเทคนิคเยอะเหมือนกันนะคะ แต่พอจะจับหลักการสำคัญสำคัญได้ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมด สิ่งที่เราอยากจะบอก Google ผ่านเทคนิคต่างๆ เหล่านี้ หลักๆ ก็คือ
ครับ หลักๆ เลยก็คือเราต้องการให้ Google 1 รู้ว่าควรเข้ามาดูหรือ crawl ที่ไหน และไม่ควรดูที่ไหน อันนี้ผ่าน robots.txt แต่ก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของมันด้วย 2. รู้ว่าหน้าไหนควรแสดงในผลการค้นหาหรือ index และหน้าไหนไม่ควร อันนี้ใช้ Noindex meta หรือ xrobots tag แล้วก็ควบคุมว่าจะแสดงผลยังไงด้วย no follow no snippet อะไรพวกนี้ 3. ตามไปยังที่อยู่ใหม่ได้อย่างถูกต้องเมื่อมีการย้ายหน้า อันนี้ก็ผ่าน permanent redirects พวก 301 308 4. ให้ความสำคัญกับเนื้อหาบนมือถือเท่ากับ desktop เลย คือเรื่อง mobile first indexing และ content priority และสุดท้ายคือ สามารถมองเห็นและเข้าใจเนื้อหาที่สร้างหรือจัดการโดย JavaScript ได้ โดยการเขียนโค้ด JS ที่มีคุณภาพจัดการ error และใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับ SPA ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เป็นการสรุปที่ชัดเจนมาก ทำให้เห็นภาพรวมเลยนะคะ ว่าการจัดการทางเทคนิคเหล่านี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของโค้ดอย่างเดียว แต่เป็นการสื่อสารกับ Google เพื่อให้เขาเข้าใจแล้วก็นำเสนอเว็บไซต์ของเราได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเอง
ถูกต้องเลยครับ การทำตามแนวทางเหล่านี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้เว็บไซต์นะครับ แต่เทคโนโลยีแล้วก็การประเมินของ Google ก็ไม่เคยหยุดนิ่งนะครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ เมื่อเราทำตามกฎเกณฑ์ทางเทคนิคเหล่านี้ได้ดีแล้วเนี่ย ก้าวต่อไปที่ Google อาจจะให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ คืออะไร เป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตเจตนาที่แท้จริงของเนื้อหา แล้วก็ประสบการณ์โดยรวมที่ผู้ใช้ได้รับจากหน้าเว็บนั้นๆ จะกลายเป็นปัจจัยที่มีน้ำหนักมากขึ้นในการประเมินและจัดอันดับ นอกเหนือไปจากสัญญาณทางเทคนิคที่เราคุยกันวันนี้
น่าคิดมากเลยค่ะ เป็นคำถามที่เปิดมุมมองไปสู่อนาคตของการทำเว็บ แล้วก็การทำ SEO เลยทีเดียว สำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็ครบถ้วนแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ